สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ ช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำและก็รับซื้อ เหรียญกับเพื่อนๆนะครับ ก่อนอื่นก็นะครับใครขออนุญาตแนะนำเพื่อนๆสมาชิกนะครับ โปรดนะครับทำความเข้าใจของเหรียญให้ดีๆนะครับถ้ามีแล้วท่านสามารถส่งภาพประเมินราคา กับทางช่อง Siam Channel ได้ โดยที่ทาง Siam Channel นั้น ทำการซื้อขายกับเพื่อนๆนั้นไม่ต้องนะครับทำใบรับรองใดๆทั้งสิ้นนะครับ ท่านไม่ต้องเสียเงินเสียทองในการประเมินราคา ขอแค่นะครับเพื่อนๆนะครับตั้งอกตั้งใจ นะครับดูข้อมูลของเหรียญมีราคาให้ดี ถ้ามีแล้วท่านขายได้ถ้าเพื่อนๆไม่มีถือว่าเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ สำหรับนักสะสมมือใหม่นะครับทางอาจารย์สยามก็ขอแนะนำว่านะครับควรที่จะกดติดตามช่อง Siam Channel ไว้นะครับแล้วคุณจะไม่ผิดหวังนะครับ นะครับถ้าท่านมีท่านก็ขายได้ถ้าไม่มีเราก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เอาล่ะนะครับทุกคนครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของเหรียญแรกกันนะครับ สำหรับเหรียญแรกนะครับที่ต้องบอกว่ามีหลายท่านนั้น นะครับถือไว้ในมือนั้นจำนวนมาก ข้อมูลของเหรียญนี้เป็นอย่างไรเราลองมาฟังกันดูนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับด้านหน้านั้นจะเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้ารุ่นนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นรุ่นเก่าๆนะครับฝั่งซ้าย จะเห็นได้ว่ามีข้อความกำกับเป็นพระนามก็คือภูมิพลอดุลยเดชนะครับฝั่งขวานั้น มีคำว่ารัชกาลที่เก้า เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเป็นรุ่นเก่าถือว่าหลายปีแล้วนะครับด้านหลังเป็นรุ่นนี้ นะครับในส่วนของตราแผ่นดินนะครับ อยู่ด้านบนนั้นจะมีข้อความนะครับรัฐบาลไทยและก็ห้าสิบสตางค์ด้านล่างนั้นบอกพศก็คือ สองพันห้าร้อย นะครับ สำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อยนั้นมีจำนวนการผลิตนั้นจำนวนหลายล้านเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นหาพบเจอนั้นไม่ยากนะครับ แต่เพื่อนๆเคยรู้ไหมครับว่าเหรียญรุ่นนี้นั้นจะมีสองบล็อกด้วยกัน จะมีอีกบล็อกหนึ่งก็คือในส่วนของบล็อกตัวอย่าง ถ้าใครสังเกตไม่เป็นนะครับถ้ามีเหรียญห้าสิบสตางค์อยู่ในมือปีสองพันห้าร้อย เพื่อนๆลองสังเกตดูเหรียญของท่านอยู่ในจุดนี้นะครับขออนุญาตนะครับ ท่านสังเกตง่ายๆว่านะครับท่านจะเห็นได้ว่านะครับตรงนี้ตรงตราแผ่นดินจะมีเข็มเข็มหนึ่งชี้ลงมาตรงกลางพอพาน ถ้าอยู่ตรงกลางพอพานนั้นถือว่าเป็นเหรียญหาง่ายนะครับไม่ได้แพงอะไรเลย นะครับถ้าไม่สวยๆคมๆเยอะๆเนี่ยก็ยังแทบไม่รับเลยนะครับไม่รับเลยแหละนะครับแต่ถ้าเหรียญตรงนี้นะครับเข็มตรงนี้เนี่ยมาชี้ลงตรงหางพอพานเนี่ยเหรียญเดียวก็ขายได้นะครับหลักหมื่นถึงหลักแสนนะครับสำหรับเหรียญที่ห้าสิบสตางค์นะครับเข็มชี้ลงตรงหางพอพาน หลายท่านนั้นก็ไปเจอเหรียญชำรุดมานะครับก็เกิดข้อสงสัยว่าเป็นนะครับชี้ลงตรงหางพอพานหรือเปล่าถ้าแบบนั้นเนี่ยส่วนใหญ่นักสะสมมืออาชีพเนี่ยหรือว่าเพจรับซื้อเขาจะไม่รับประเมินเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะคาดเดาได้นะครับต้องเห็นชัดเจนและดูสวยงามดูง่ายๆถึงจะได้มีราคานะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อยจะมีอีกแบบหนึ่งนะครับที่ดูง่ายมากๆนะฮะ ถ้าเพื่อนๆไปเจอนั้นขายได้แน่นอนนะครับก็คือเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะนี่ฮะ ถ้าใครไปเจอลักษณะแบบนี้นะครับเหรียญที่เป็นแบบนี้นะครับท่านขายได้เลย นะครับ นี่ฮะที่เป็นลักษณะแบบนี้ของเหรียญห้าสิบสตางค์รุ่นนี้ นี่เป็นลักษณะที่เมื่อก่อนนั้นยังหาได้ง่ายๆบางคนนั้นอาจจะเอาทำหายไปเลยหรือทิ้งไปเลยก็ได้เพราะมองว่าเหรียญนะครับเป็นเหรียญที่ไม่สมบูรณ์นะครับอาจจะไม่ไม่สามารถซื้อในตลาดได้คิดว่าเป็นเหรียญปลอมแต่จริงๆแล้วเหรียญลักษณะแบบนี้เป็นเหรียญแท้นะครับแต่เกิดการผิดพลาดตั้งแต่การผลิตแค่นั้นเอง นะครับถ้ามีลักษณะแบบนี้ห้าสิบสตางค์นะครับ เราซื้อทันที นะครับเราซื้อทันทีนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีแบบนี้นะครับนี่เพื่อนๆเจอแล้วก็ อย่าเพิ่งนำไปใช้กันแล้วกันหรือว่าจะทำหายกันแล้วกัน คงใช้ไม่ได้แล้วล่ะเนาะรุ่นนี้เนี่ยแต่จะทำหายแล้วกันหรืออย่าให้คนอื่นนะครับ แบบนี้มีราคานะครับสตาร์ทกันห้าร้อยถึง หนึ่งพัน เลยนะครับลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็นะครับอย่าทำหายนะนี่อย่างนี้นะครับดูไว้เป็นตัวอย่างถ้าเป็นแบบนี้ธรรมดาธรรมดาแบบนี้เนี่ยทางเรานี่ยังไม่รับประเมินนะครับเพราะว่ามีเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับ มาต่อที่เหรียญที่สองเหรียญที่สองนี่ก็ เป็นอีกเหรียญหนึ่งต้องบอกว่านะครับทุกคนต้องเรียนรู้ในเรื่องของเหรียญ นะครับมีหลายคนนะครับที่ถือเหรียญแบบนี้อยู่ในมือนะครับ เหรียญแบบนี้เนี่ยนะครับที่เป็นแบบขอบๆแบบนี้ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ให้เพื่อนๆศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ ท่านไปเจอเหรียญแบบนี้นะครับนี่ฮะเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย บางคนถามผมมาว่าเหรียญแบบนี้ นี่ฮะที่เป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะครับขอบเป็นอย่างนี้นะครับ เกิดขึ้นจากการผลิตไหมนะครับนี่ฮะอย่างนี้นี่ นะครับหรือว่าเหรียญเป็นคนทำจริงๆแล้วเหรียญแบบนี้ ไม่ได้เป็นคนทำนะครับเราดูข้อมูลแล้วเหรียญแบบนี้เกิดขึ้นจากการผลิตนะครับ นี่ฮะ ถ้าเป็นเหลี่ยมอย่างนี้นะครับถามว่ามีการเล่นหาไหมนะครับทางนี้เนี่ยอย่างนี้ผมยังนะผมยังก่อนแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวดูหาข้อมูลดีๆก่อนว่ามีราคาต้นทุนไหมแบบนี้นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวผมดูในตลาดก่อนนะครับเหรียญนี้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปเจอเหรียญแบบนี้นะครับขายได้เลยนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปเจอเหรียญแบบนี้ทางเรารับซื้อทันทีนะครับนี่ฮะ คือเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูเหรียญนี้นะครับจะเป็นแบบ มีรอยๆอย่างนี้นะฮะนี่ฮะเห็นไหมครับมีรอยๆแบบนี้นะครับ มีรอยๆแบบนี้นี่สันนิษฐานได้เลยว่ามีโอกาสที่เพื่อนๆจะแจ็คพอต หรือว่าได้เจอเหรียญราคาสูงและหายาก ถ้ามีรอยๆแบบนี้นะครับไม่ใช่รอยที่เกิดขึ้นจากคนทำนะ มันจะดูง่ายมากรอยที่เกิดจากนะครับบล็อกแม่ตราเนี่ยหรือว่าคนทำหรือผ่านงานใช้มาจะดูได้ง่ายมากแต่สำหรับเหรียญนี้นะครับตอนที่เรานำเข้านั้นยังใหม่ๆอยู่เลย นะครับอย่างนี้นะครับจะขายได้นะครับให้เพื่อนๆพลิกหลังดูเพื่อความสะดวกสบายใจแล้วก็ดูได้ง่ายขึ้นนะครับนี่ฮะ เหรียญที่มีรูปลักษณ์แบบนี้ครับ นี่ฮะ ท่านจะเห็นได้ว่านะครับจะมีจุดต่างๆอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าขอบเหรียญนั้นเป็นปกติทุกอย่างไม่มีรอยเสียหาย เห็นไหมครับ เป็นปกติทุกอย่างไม่มีรอยเสียหายไม่มีรอยทุบรอยอะไรทั้งสิ้น นี่เห็นไหมครับยังดูเนียนดูสวยอย่างนี้นะครับ เหรียญลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะถ้าคุณอยากจะรู้นะครับข้อมูลตรงนี้ ผมจะบอกว่าเหรียญนี้คือเหรียญที่หายากอีกเหรียญหนึ่ง ก็คือเหรียญหลังแบบ นะครับ เหรียญหลังแบบนะครับแบบนี้นะครับเป็นเหรียญที่เขาทดลองนะฮะ ทดลองบล็อกนะครับเขาลองเสร็จแล้วปุ๊บเขาเลยลองอีกทีนึง นะครับแล้วเกิดตราแม่พิมพ์เนี่ยติดตรงนี้มาท่านจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นลื่นๆไม่ได้เจียนะครับเห็นไหมครับมันจะเป็นลื่นๆไม่มีขอบเห็นไหมฮะ นี่ฮะเหรียญลักษณะแบบนี้เราซื้อเลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องเรียนรู้ให้ดีนะครับว่า เหรียญที่เกิดขึ้นจากผลิตกับไม่ผลิตนั้นมันต่างกัน นะครับเหรียญชำรุดไม่มีราคานะครับ เหรียญคนทำก็ไม่มีราคาแต่ถ้าเหรียญเกิดจากแม่ตราแบบนี้มีราคาทันทีนะครับนี่ฮะเป็นข้อมูลที่ทางเรานะครับหยิบยกมา ฝากเพื่อนๆนักสะสมนะครับใครพบเจอยังไงเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถนะครับนำมาขายหรือว่าแอดไลน์ ไอ ดี ของ Siam Channel มาเดี๋ยวเราจะประเมินราคาให้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ก็โชว์อยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับ นี่ฮะเป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับของ Siam Channel ยืนยันว่าไม่มีการทำใบรับรองใดๆไม่ต้องเสียเงินเสียทองนะเพื่อนๆถ้าตรงสเปคที่เราประกาศรับซื้อซื้อทันทีถ้าไม่ใช่ใครขออนุญาตอ่านอย่างเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ